สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel คือเก่าละพี่น้องพอตกดึกมาเราไม่ทำอะไรมื้อนี้เพื่อนมาหา
สวัสดีครับผม
เราก็จะมีเมนูวันนี้เสนอ ไก่ครับไก่ไก่นี่คือไก่ เราจะทำเมนูที่เป็น เขาเรียกเขาเอ่ยนี่อย่างว่าไก่
ไก่ตอก
ฮะ
ไก่ตอกประสัน
กอกล็อกกอกล็อกหนึ่งใต้น้ำ
เออก็ล็อกก็ล็อกเออก็ล็อก
นี่ได้ไก่บ้านมาตัวหนึ่งครับตัวน้อยๆจักสิอิ่มบ่อิ่มกันดอกแต่กะสิถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งก๊อกล็อกไก่หรือนึ่งใต้น้ำโอ้โหปีนี้กินหลายเทียแล้วอ่ะมันมีอย่างมากมายครับทำมาแล้วครับไป let's go แบ่งหน้าที่กันแล้วก็คือแหวะไก่อันนี้ก็จะตำเครื่องเด้อพี่น้องเด้อกอกล็อกแกกแลกเออเห็ดง่ายๆครับบ่มีสูตรหยังมากมายหรอกกินได้ก็ได้กินบ่ได้ก็ต้องกินละมื้อนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบกินเผ็ดรสจัดๆมันยังแซ่บนี่ใส่เบิร์ดนี่แหละ เทียมครับกระเทียมใส่ไปอย่าไปเฮ็ดดีนี่ หอมห่วยๆเอารสจัดๆนี่เป็นสูตรของผมเองนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าอาหารไม่มีสูตรตายตัวกันเรื่องกับเขานี่ข่อยก็ว่าข่อยเฮ็ดแซ่บอันดับที่หนึ่งแล้วนี่นี่สูตรผมใส่พริกแกงเพิ่มไปเพื่อให้มันเผ็ดนะมันสิแซ่บครับพี่น้องถ้าเผ็ดๆนี่แซ่บเดี๋ยวผมบอกเลยเครื่องหลายๆนี่ สับเป็นที่เรียบร้อยหัว ว้ายเอาออกก้อนหัวนี่มา สูตรผมนี่แซ่บแท้ผมบอกเลยเห็นว่าตากล้องนี่
ตำกุ้งเอง
ผมมักเผ็ดนะครับเพราะว่าผมสิใส่เผ็ดหลายๆเพราะว่าถ้าใส่หลายมันสิเผ็ดมันสิแซ่บเครื่องหลายๆนี่หอมผมบอกเลยดูสิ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 คุณนะ
อ๋อ
อือหือแซ่บแน่นายบอกเลยเคยกินบ่ฝีมือไอ้
เคยอยู่ค่ะ
ฮะ
เคยแล้วโดนแล้ว
ทอดไข่มันบ่
หอยอ่ะ
ทอด
เยอะใช่ว่าจะอันนี้นะวุ่นวาย
อู้ นัวลึกนัวลึก
นัวลึก เกลือ
อันนี้เกลือบ่ใส่
เอามาใส่เกลือน้ำหนาเอาลงไป
เอาอันนั้นน้ำตาลมาจากหน่อย
น้ำตาลนิดนึง
มาพี่น้องผู้ใดบ่ท่านได้กินนี่เดี๋ยวเฮ็ดให้กินนะเพื่อนโนด
ครับผม
นี่
โอ้เออแซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้
เออ พอ
เอ้
เดี๋ยวเราค่อยปรุงอีกที่หลัง
ย
อืม รับรองว่าดีดดูดนิ้ว พี่น้องข้างไว้เดี๋ยวมันก็สุกบาดนี้เราก็ค่อยเติมน้ำจักหน่อยอันนี้สิเป็นสูตร
ทำโดยซอรักนะครับ
สูตรสุรินทร์นะครับสูตรผมเองบ่มีผิดบ่มีถูก
สูตรแต่งเธอเอง
สูตรแต่งเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็คั่วคั่วก็กินได้แล้ว เพราะว่าคันหนึ่งใต้น้ำเนาะหนึ่งใต้น้ำมันต้องเอาน้ำไปเทิง
ใช่มันต้อง
แต่สูตรนี้เอาง่ายๆเดี๋ยวไปล่อเบิ่งตอนสุกพี่น้องแซ่บผมบอกไว้ซ้ำนี่ละ หอมดอกโอโมเปิดเบิ่งอือหือซิมเบิ่งซิมเบิ่งซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งติล่ะ อือหือไปเอาแนวมาซิม มึงสิแซ่บบ่แซ่บ แซ่บบ่
อืมแซ่บแล้วไอ้
เอาดีๆแซ่บบ่แซ่บ แซ่บแล้วบ่
กลมกล่อม
ตามด้วยผักครับมาเบิ่งใกล้ๆผักลงไป นี่อู้เดือดว้าว สูตรนี่บอกเลยว่า
ได้แต่
จำสูตรบ่ได้แท้แน่นอนอือหือ นี่แม่ง มาบัดนี้เดี๋ยวก็หาไปกินกันพี่น้องเดี๋ยวเรายกไปกินเลย เฮ้ยมาพี่น้องมานี่โอ้โห นี่เป็นไงครัวแห้งนี่ละครัวแห้ง
สีเนี้ยเป็นจะแสบยัง
สูตรไหนวะ
ฮะ
สูตรไหนครับ
สูตรคอยนี่ละ
ช่วยได้ต่ำ
โอ้โหซิมเบิงซิมเบิง ซิมเบิงไอ้
ร้อน
มื้อนี้เมนูเฮาก็สิมี ซุป
ซุปบะเขือ
เออซุปบะเขือโอ้ยชั่วสิเว้าได้
ใส่กบ ซุปมะเขือใส่กบแม่นบ่
ใส่ใส่กบ ตากล้องมื้อนี้หลายคนครับน้องลากไอ้เฟิร์นทิวลี่
แม่น
มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันแซ่บบ่
ได้ได้
ต้องให้
ไปไอ้ไปจิ้มกัน
ต้องให้ไอ้โนต
เดี๋ยวหนูสิไปตักเขา
ซิมก่อน
เดี๋ยวหนูสิไปตักเขา
มาซิมเบิ่งโนตอื้อหือเจ้าของไก่มื้อนี้
เดี๋ยวขออนุญาตเอา ข้าว
มาซิมเบิ่งน้ำกันพี่น้อง อันนี้คือสูตรผมเอง สูตรใส่
กินข้าวแรงกินข้าวแรง
ครับ แซ่บแซ่บแซ่บ
อือหือ
สูตรนี้ต่ำครับผม
งานว่าจะบ่ใส่บักขามอมอัวใส่หน่อยหนึง
สมมาสมมา
อ๋อมันสม
สมไปเลย ตอนแรกว่าจะบ่ใส่เด้ บักอมอัวของห้าเนี่ย
อมโอ
เอาคือบอกเจียวมาก
อือหือ หือ
แล้วก็บอกว่าสูตรตั้ม
เด็กน้อยเด็กน้อยกินตับ
บักตั้ม
ข้าวค่ะ
มึนแท้เอ้า เอาโน้ต หาตับกันพี่น้อง
นี่กูยังเห็นอยู่นี่
นี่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 ตับนี่นี่นี่
เดี๋ยว เออ
มึงจะไปกินเนี่ยถ้ามึงกินตับมาตักกะแตมึงสิเหม็นเอามา
ของ มันย่อมเหม็น
เห็นบอกครับสมัยตะกี้เขาถือรู้
อื
ไม่ค่ะ
อ
ข้าว
อืม
เป็นไง
มันแม่นตับมันต้มมะขาม
อีเลียเนี่ย
คือตัวอีหลีอ่ะ
อืม โอ้เจ็บตัวอีหลี
ตัวคือไอ้ไฟตัว
นี่ นี่ อ่ะแพงมึง
โอ้ขอบคุณครับ
เรากินข้าวกันนิดเดียว
ไต่มัน
อืม
มาครับพี่น้อง
ไอ้พี่น้องเนี่ยอันนี้ป่นกบ ใส่บะเขือ ซุปบะเขือ
มึงบ่ถามบ่ว่าเผยเห็ด
ไอ้ไฟเฮ็ดครับแซ่บ
มือวันนี้เก้าเข่า
นึกหน่อยไปใส่ล่ะ
คือไอ้ไฟ
นั่งนั่งนั่งกินน้ำกันมาพี่น้องรับส้มอยู่จังหวัดใดแน่คอมเมนต์บอกเนี่ยเด้อทุกซ่องทุกไว้ทุก คนก็ได้มากินน้ำกัน
เออได้อยู่ได้อยู่ดิ
อือ
ได้
แยกไม่ออกเลยว่า
กินเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดแล้วก็
ตับอยู่ไหน
ข้าวสวยร้อนๆมันมันมันจะแบบมันจะ
อืม
อันนี้เนื้อ
ฮูฮา
มันแบบว่าโอ้ยปลาป๋อง
อืม
น่าจะ
มาฮูเข้ามา
มา มารับประทานอาหารน้ำกันมานี่กล่องอืมบ้านเนี่ย
เดี๋ยวนี้ตามไปกินนะพี่ลี่เอ้ย
น้องรักครับถือกล่องมาหัน
อืม
เอาลุยเลยอือ สุดยอดพี่น้อง
แต่
เขาบอกว่าถ้าบ่แซ่บไปหาหมอเป็นไงแน่น
ค่ะค่ะ
คะแนนเต็มชิมให้เท่าไหร่
สิบสิบร้อย
เป็นไงรัก
แต่ว่า
อืม
เอาละข้าชิม
ไปหาหมอ
แต่ว่า
ไปหาหมอบ่แซ่บ
แซ่บ
เป็นไงพี่น้องมามากินน้ำกันยินดีต้อนรับสู่อาณาจักร
เปรี้ยวๆนิดนึง
เปรี้ยวเปรี้ยวปะครับ
บ้านบูครับนี่
โดนโดนเทือนี่กินฝีมือตำ
อืม เป็นไงเป็นไงน้อยแซ่บบ่น้อย มาเด้อครับมาเด้อเอามื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละครับ
แซ่บบ่
อือหือ
เอาไหม
อืม
เชิญแห้งอ่ะ
อันนี้
ซุปบะเขือ
ซุปมะเขือ
นี่น่ะ
อันนั้นใส่แม็ก
อ๋อ ติวลี่อร่อยไหมจ๊ะ
เพื่อนจมอยาก
มาแม่โนดโอ้ยเบิ่งเพื่อนข่อย
อืม
นี่ผู้ใดที่ ต่อไปผู้ใดที่สิจ้างรถแห่นะครับ สายโหดโนเศร้าร่วมกับพี่ฝ่ายแมวเป่าแล้วครับรถแห่เดี๋ยวเร็วๆนี้บ้านบูจัดให้นะครับว่าจะเป็นวาไรตี้อย่างทุกอย่างมีเบิดยินดีต้อนรับครับเป็นไงว่า
ทุกอย่างมีเบิร์ดโชว์ตลกตลก แค่ครับ
มาครับมากินน้ำกันอ่ะมื้อนี้กะพ่อไปซ้ำนี่แหละครับมากินข้าวน้ำบานบูเด้อครับ สวัสดีครับ อ้าวบ่มีคนสวัสดีเลย
จ้าจ้า
ครับ
ข้าปากอยู่